อีกประเด็นที่รายการติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมก็คือเรื่องของการทวงสิทธิที่ทำกินของชาวบ้านไทดำบ้านทับชันอำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งก็เดินทางมาปักหลักเรียกร้องตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่หน้าสำนักงานสหประชาชาติครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ชาวบ้านไทดำได้ยื่นหนังสือถึงนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ทำการพรรคภูมิใจไทยนะครับ โดยเนื้อหาในหนังสือก็มีข้อเรียกร้อง 1ก็คือขอให้มีการตรวจสอบการคุกคามชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์ไทดำโดยการขับไล่รื้อถอนที่อยู่และผลอาสินทั้งที่ปัญหานี้อยู่ระหว่างการแก้ไขโดยกระทรวงมหาดไทยซึ่งก็ถือว่าขัดมติคณะรัฐมนตรีและมติของคณะกรรมการอนุกรรมการและคณะทำงานตามแนวนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยและระหว่างการตรวจสอบก็ขอให้นายอำเภอบ้านนาเดิมกลับมาทำงานในกรมการปกครองจนกว่าจะแก้ปัญหาแล้วเสร็จครับ ส่วนข้อที่2ครับก็คือการขอให้อนุกรรมการแก้ปัญหาที่ดินสาธารณประโยชน์ที่ดินเอกชนปล่อยทิ้งร้างและปัญหาที่อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทยเร่งแก้ไขกรณีปัญหาที่ดินสาธารณประโยชน์ทุ่งปากขออำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งก็มีผลการตรวจสอบแล้วนะครับสรุปว่าออกมาผิดพลาดคาดเคลื่อนทับที่ดินของราษฎรและขั้นตอนของการแก้ปัญหาก็ได้ข้อสรุปได้สั่งการให้ดำเนินการตามแนวทางแก้ปัญหาให้แล้วเสร็จนะครับ ด้านจำนงหนูพันธ์ประธานที่ปรึกษา PMove ก็ย้ำว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะต้องยกเลิกการประกาศนสล
ยังไม่ยอมรับถึงถ้ายอมรับเมื่อไหร่ก็คือ
และการคืนที่ดินให้กับชาวไทดำเพราะมีหลักฐานพิสูจน์ที่ได้ชัดเจนนะครับว่าเป็นที่ดินดั้งเดิมของชาวบ้านส่วนจันทรัตน์รู้พันธ์ผู้ประสานงานกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ชุมชนไทดำจังหวัดสุราษฎร์ธานีคาดหวังนะครับว่าเมื่อหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยมีอำนาจเต็มในกระทรวงมหาดไทยก็จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ครับ
พี่น้องไทดำก็จะได้ ที่ดินกลับคืนมาแล้วก็สามารถกลับบ้านไปใช้ วิถีชีวิต เหมือนเดิมได้ครับ ปัญหาหลักก็คือว่าหน่วยงานรัฐไม่ยอมรับว่าตัวเองประกาศ คาดเคลื่อน คือไม่ยอมรับคือปฏิเสธอย่างเดียวเพราะว่าถ้ายอมรับเนี่ยเหมือนกับเขาก็ต้องเดินโดนข้อหาอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วมันต้องยอมรับได้ด้วยหลักฐานข้อมูลจริงๆว่าเขาอยู่มาก่อน100 กว่าปีเนี่ยก็เรียกร้องคือขบวนการมันจบบทแล้วก็คืออยากให้ รัฐมนตรีมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลในฐานะรองนายกแล้วก็เจ้ากระทรวงมหาดไทยสั่งการไปให้ดำเนินการให้คืนที่ดินให้กับพี่น้อง เพื่อไปใช้ตามปกติไม่ยกเลิกการประกาศนสลทับที่หรือประกาศผิดที่ผิดทางของพี่น้องซึ่งมันมีหลักฐานชัดตามเนี้ยที่แจ้งไว้ซึ่งพิสูจน์ได้มันเป็นวิทยาศาสตร์มันไม่ใช่เป็นเรื่องของไสยศาสตร์มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่ สามารถพิสูจน์ได้เลยทุกขั้นตอน
ความมั่นใจของเราว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย จะสามารถแก้ไขปัญหาของเราได้หรือไม่แต่เราก็มีความหวังว่าในเมื่อเขามีอำนาจเต็มเนี่ยน่าจะช่วยแก้ปัญหาของชาวไทดำได้คิดว่าต้องปักหลักตรงนี้ครับจนกว่าการแก้ไขปัญหาจะแล้วเสร็จซึ่งถ้าเรากลับไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่มีความ มั่นใจได้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ได้เพราะว่า ทั้งอบตทั้งอำเภอและจังหวัดเนี่ยก็ไม่ได้ที่จะแก้ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาของประชาชนดูจากการที่เราไป ยื่นหนังสือไปแล้วก็มีการเจรจากันที่ผ่านมานะครับซึ่งมีการแก้ไขปัญหาของจังหวัดเนี่ยแค่การทุเลาอย่างเดียวครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะดำเนินการเหมือนเดิมหรือไม่คือการขับไล่ชุมชนนะครับ
ส่วนวันนี้นะครับชาวบ้านไทดำจะยื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล โดยเนื้อหาหลักๆนะครับอย่างแรกก็คือขอให้เร่งรัดแก้ปัญหาซึ่งจะมีการประชุมในวันที่ 23 เมษายนนี้ 2 ก็คือให้มีการสอบสวนการทำงานของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ขับไล่ชุมชนดั้งเดิม 3 คือเรื่องของคดีความของชาวไทดำ 8 รายที่ถูกเจ้าหน้าที่รัฐอ้างว่าอยู่ในที่สาธารณประโยชน์จนถูกขับไล่จากที่ดินนั่นเองนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันต่อนะครับว่าหลังจากการประชุมของอนุกรรมการในวันพรุ่งนี้แล้วผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ